สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องสไตล์เจนงค์ค่ะ เพื่อนๆจ้าวันนี้เจนงค์พามาไหว้พระธาตุนาดูนเพื่อนๆจ้า อันนี้เป็นทางเข้าไปเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะ เป็นทางเข้าไปข้างในนะคะกำลังสิเดินทางเข้าไปข้างในเนาะเพื่อนๆเนาะ ตามต่อเด้อเพื่อนๆเด้อไปเบิ่งข้างในว่าสิเป็นแบบใดนะคะ จะสวยงามขนาดไหนนะคะ ตามเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆตามต่อกับเพื่อนๆจ้า บริเวณข้างในเนาะเพื่อนๆเนาะพระธาตุนาดูนนะคะเพื่อนๆจ้าพระธาตุนาดูนโอ้ยสวยงามเด้อีพอเอ้ย สวยนะคะเพื่อนๆสวยจริง ๆนะคะ พระธาตุนาดูนอยู่อำเภอ อำเภอพระอำเภอนาดูนเนาะเพื่อนๆเนาะพระธาตุนาดูนตั้งอยู่ในอำเภอนาดูนนะคะเพื่อนๆบริเวณสวยงามมากแล้วก็ร้อนมากนะคะเพื่อนๆบรรยากาศร้อนจริง ๆนะคะ อันนี้บริเวณทางสีเขามาเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะก็รู้ว่าเพิ่นสิมีงานนะเพื่อนๆเพิ่นมีงานเนี่ยเพิ่นมีสุ่มมีหยังเนาะน่าจะเร็วๆนี้นะคะเดี๋ยวจะถามข้างนอกอยู่ว่าเพิ่นจัดงานมื้อใดเนาะเห็นว่าของเต็มอยู่นะคะเพื่อนๆน้องน้องร้อนนะคะ น้องร้อนนะคะ ก็เลย น้องพ่อเพิ่นสิมาแก้บนเนาะเพื่อนๆเนาะพูดนะคะเพิ่นไปบูชาดอกไม้อยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวเจน้องก็สิขออนุญาตพาน้องไปฟังนั่นก็ได้เพื่อนๆเด้อนะคะ สวยงามจริง ๆนะคะ งามงามอีหลีงามบ่มีหม่องติเลยนะคะ สวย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 อีหลี ผู้ใดผ่านมาแถวอำเภอนาดูนก็อย่าลืมแวะมาไหว้พระธาตุนาดูนเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเพื่อนๆอยากขอหยังนะคะ ขอได้ทุกอย่างนะคะ อันนี้น้องพ่อเป็นขอให้เพิ่นได้ลูกสาวเนาะเพื่อนๆเนาะก็ได้อีหลีนะคะเดี๋ยวน้องโซเฟียนะคะ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวตามต่อได้เพื่อนๆเด้อว่าสิเป็นจังไดนะคะบ่งามบ่เพื่อนๆเร็วๆไปเศร้าผ่านแล้วเพื่อนโอ้ยอยากไปเศร้าเลยเดี๋ยวค่าอีหลานะคะเพื่อนก็จะเอาฝาเพิ่นก็สิเอาขึ้นข้างบนเนี่ยเพื่อนๆเพิ่นก็สิเอาขึ้นไปไปห่อนะคะข้างบนนะคะ ไปห่มให้เพิ่นเนาะข้างบนนะคะ บนพระธาตุนะคะ เพื่อนๆเห็นไหม เอามาเคาะเลยลูก เคาะดังๆเคาะเลย เคาะแรงๆ แห้งๆแห้งๆ แห้งๆแรงๆอีกสามครั้งต้องสามครั้ง อืม ต้อง เออเคาะอีกข้างหนึ่งไหม แรงแรงแรงๆเลย หนึ่ง สอง โอเค สิอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะ ตามต่อเพื่อนๆจ้ อันนี้เป็นหม่องไหว้พระธาตุนาดูนนะเพื่อนๆเนาะนะคะ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้ออีพออีแม่ นะคะ สิอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะนะคะเดี๋ยวเจนงสิขออนุญาตไปไหว้ข้างในข้างข้างข้างหน้าฝั่งนี้เด้อเพื่อนๆเด้อนะคะสิมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สิขออนุญาตมาไหว้อีกฝั่งหนึ่งเด้อเพื่อนๆเด้อเพราะว่าฝั่งนั้นมันรู้สึกร้อนๆนะคะแต่สิมาไหว้ทางขึ้นฝั่งนี้เพื่อนๆขึ้นได้สองทางสามทางเพื่อนๆจ๋า นี่นะคะ ขันบาสีบักยางงามเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นทางเข้ามาทางหนึ่งนะเพื่อนๆเนาะที่เจนงยางมาเนาะ อันนี้สิเขามาไหว้ฝั่งนี้นะคะ แต่เพิ่นบ่อนุญาตให้จุดธูปเด้อเพื่อนๆเด้อเพราะว่า มันร้อนนะอากาศมันร้อนเนาะก็จะไหว้ธรรมดานะคะ นี่นะคะก็สิไหว้ตรงนี้เนาะมันก็สิไหว้ตรงนี้ขันบาสีบักอย่างงามเหมือนกันจ้า ขออนุญาตไหว้พระกันเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะ สาธุขอให้ลูกเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตเด้อสา เพื่อนๆจ้า คลิป อี พี มาเที่ยวมาไหว้พระธาตุนาดูนเจนงก็สิขออนุญาตเก็บไว้แค่นี้ก็ได้เพื่อนๆเด้อนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจนงนั่นเด้อเพื่อนๆเด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเจนงก็สิหาคอนเทนต์ดีๆนะคะที่ถูกใจเพื่อนๆมาให้เพื่อนๆเบิ่งนะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณอ่าในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เด้อเพื่อนๆเด้อนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันใหม่เด้อเพื่อนๆเด้อสวัสดีค่ะ